มีคนเห็นเฉพาะคือกระปุกมีสองอย่าง เว็บไซต์หลักคือกระปุกมีคนเข้าอยู่วันเดือนละสองร้อยสี่สิบล้าน page view เราเรียกว่าการคนเข้า เอ่อ แล้วก็มีเพจบน Facebook เราก็เลยคิดว่า เราได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นต้นแบบของตัว Social Commerce ตั้งชื่อว่า shop ตัวกระปุก .com ไอเดียคือว่าเราทำเป็น shop เลยนะครับ shop จะมีหน้าตาเหมือนกับขายของทั่วไปหมายความว่าเมื่อออกรายการเสร็จทำโฆษณาเสร็จ ไม่ต้องไปที่อื่นเลยกดแล้วก็ซื้อเลย ทีนี้ไอกระบวนการตรงนี้แหละวันนั้นที่ผมคุยกับDr.Winyooว่า เราต้องการทดลองอะไรบางอย่างกับสินค้าที่มันไม่ใช่สินค้า ยาลดความอ้วน ครีมหน้าขาวอะไรไม่ใช่แบบนั้นเราคิดว่าอันนั้นมันเราจะเริ่มกับพมเป็นรายแรกแต่พมเนี่ยมีข้อเสียคือเราเสนอว่าเมื่อเราจะขายให้ ลูกค้าซื้อแล้วเงินมันจะเข้าเราแล้วก็ส่งให้พมไอเนี้ยเขากลับไปทำระเบียบใหม่ผมคิดว่า น่าจะอีกนาน คือเราก็เลยคิดว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่มีสินค้า อยากให้เราทดลองขายให้แล้วมีช่องทาง มันมันไม่ใช่สินค้าในที่ผมที่แข่งกับตลาดนะครับอยากได้สินค้าแนวๆที่ที่Dr.Winyooพูดถึงนี่แหละ คือ เราคิดว่าเราทำตลาดหาคนซื้อให้ได้ ซื้อเสร็จคำถามคือแล้วโอเคเมื่อก่อนนี่มันมันยาก ซื้อเสร็จส่งอย่างไรทุกวันนี้มันง่ายหมดแล้วนะครับผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง สินค้าที่เคยทดลองกับ ที่บีที่ตราด เราทดลองกับทุเรียน แต่ว่าทุเรียนมันกลายเป็นสินค้าที่คนจีนซื้อหมดแล้วมันไม่ใช่สินค้าที่เราจะขายในเมืองไทยในราคาดีได้อีกแล้วนะครับเราเราทำแบบนี้ครับ ในโลกเนี่ย เมื่อมีการซื้อเสร็จ คำสั่งซื้อมันจะไปถึงคนเตรียมของ เช่นสมมติเราทำกับสักที่หนึ่งที่ที่ที่อยู่จะเลือกให้ผมเนี่ย มันผมจะมีตัวเลขให้ว่าวันเนี้ย เราเรียกว่า packing list เป็นกระดาษส่งไปให้ทางเมลหรือสักอย่างหนึ่งแล้วก็ปริ้นเราจะรู้เลยว่าไอคนเนี้ยสั่งอะไรกี่กิโลแล้วก็แพ็ค แพ็คเสร็จไม่ต้องทำอะไร ผมจะมีเคอรี่โลจิสติกวิ่งไปถึงที่บ้าน เอาของส่งให้ลูกค้าเลย สามวันห้าวันเจ็ดวันขึ้นอยู่ข้อตกลงผมก็จะ list ว่าคนส่งของรายเนี้ย ขายอะไรไปบ้างแล้วก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้อันนี้ทำโดยกระปุกเรายังไม่เคยทำกับใครพมเป็นรายแรก ที่เราเสนอโมเดลแล้วเขากลับไปทำระเบียบมานะครับถ้าวินยูมีไอเดียว่าอยากทำอะไรกับใครอันนี้ผมผมสามารถเริ่มได้เลยเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้มันมีความยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับเช่น ของไม่มี จ่ายเงินแล้วอะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เราต้องต้องแก้ปัญหาสต็อกต้องแม่นต้องเอาเดี๋ยวว่าวันนี้มีอะไรอยู่ที่ต้องการจะขายขึ้นสต็อกไปนะครับแต่ที่แน่ๆที่เราให้ดูคือเรามีคน เรามีคนนะครับแล้วเราทดลองกับบางโมเดลล่าสุดที่ทดลองกับรุ่นน้องคนหนึ่ง ไอคนเนี้ยเป็นเจ้าของบริษัทขายคอมพิวเตอร์ ดันไปได้เมีย เป็นอยู่ในเยาวราชเมียก็เป็น คนทำลูกชิ้นปลา คือมันมีสูตรทำตอนแรกเราก็ไม่เชื่อมันมันเชื่ออีก พี่ชิมให้หน่อย เอามาให้ชิม ชิมทีแรกผมโพสต์เมื่อวานใน Facebook ว่าเหมือนนิพพาน คือกินลูกชิ้นปลามันแล้วเหมือนนิพพานก็โทรไปถามว่ามึงทำยังไงมันถึงอร่อยจังมันบอกว่า ลูกชิ้นของพ่อตาแม่ยายมันเนี่ยไม่เคยไม่ใส่แป้ง ทำจากปลาสามชนิดไอเราก็ไม่รู้หรอกเราไม่รู้รู้ตัวว่ามันอร่อยเราก็เลยลากมันออกรายการ มันมาออกรายการเราเมื่อวาน เนี่ยไอ ไอเนี่ยเยอะอีกนะครับเดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ Dr.Winyoo ไอเนี่ยลูกชิ้นปลาชื่อเดอะฟิต ยังไม่เคยขายเป็นจริงเป็นจังไม่มีการขายเท่าไหร่ แต่ว่าทำให้เมียกับพ่อตาแม่ยายตัวมันเองก็ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ร่ำรวยอยู่ ผมเข้าใจว่าออกไปเมื่อสองวันที่แล้ว ออเดอร์น่าจะน่าจะถล่มทลาย คือวิธีซื้อจะไม่ได้ผ่านเรานะครับเราก็แค่บอกว่าเนี่ยอยากซื้อให้ไปที่นี่มีเบอร์โทรมีเพจให้นะครับไอ้นี่เป็นโมเดลที่ที่ที่เราสนใจเราทำอย่างเงี้ยทุกๆวันตอนบ่ายตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นผ่านทาง Facebook Live เรากำลังจะทำตรงนี้ให้กลายเป็นช็อปของกระปุก .com นะครับเราเรียกกันว่า Social Commerce เมื่อก่อนทำไม่ได้ เพราะส่งก็ยากของก็ติดต่อลำบากเงินทองก็จ่ายลำบาก ทุกวันนี้ทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้หมดแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับผมผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ มันมี เว็บไซต์อยู่อันหนึ่งที่มันลงโฆษณาสูงมากชื่อ Lazada ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังผมมีลูกห้าคนนะครับ ชอบแข่งกับ Dr.Winyoo แกมีสี่คนผมมีห้าคน ผมเป็นรุ่นพี่ คืออย่างนี้นะครับไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันจะลงโฆษณาตาม Facebook ตามอะไรเยอะหมดเลยนะครับมันชื่อ Lazada เอ่อจริงๆคนทำเป็นเยอรมันตอนนี้มาขายให้จีนมาแล้วนะครับ ผมไอ้ลูกตัวเล็กผมเนี่ยมันอยู่อนุบาลหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว วันหนึ่งผมก็เห็นรถ Lazada มาจอดหน้าบ้านผม มันก็ไปยืนรอ พี่มันพี่มันอยู่ป .ห้า ตอนนั้นพี่มันอยู่ป .ห้า ไอ้ไอ้ตัวป .ห้า กับไอ้ตัวอนุบาลหนึ่งเนี่ย ไปยืนรอที่หน้าบ้าน มีของเล่นมาส่งมัน ผมตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นผมถ่ายรูปลง Facebook เลย มันอย่างนี้มันมีมือถือเก่ากับผมอันหนึ่ง มันลงโปรแกรม Lazada มันให้พี่มันไอ้ป .ห้า เนี่ยรวมหัวกันไอ้นี่เป็นเรื่องของเล่น Lazada มันเก่งตรงไหนไหมมันจ่ายเงินเก็บเงินปลายทาง สั่งไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ว่ามันต้องมี login โน่นนี่พี่มันทำให้ มันได้ของเล่นหนึ่งอันราคาสามร้อยห้าสิบบาทผมไม่รู้เรื่องเลยแม่มันก็ไม่รู้เรื่องมันสั่งกันเอง นี่คือ Lazada เพราะฉะนั้น สินค้าจากนี้ไป ผมมีโอกาสได้เป็นที่ปรึกษาบริษัท บอกชื่อก็ได้นะครับอาจจะไม่อาจจะเอาไปขอนิดหน่อย เอ่อเซ็นทรัลออนไลน์ เซ็นทรัลรู้แล้วว่าไอ้คนมาห้างซื้อของเนี่ยอนาคตมันจะไม่มา หรือมันมามันอาจจะไม่ซื้อมาดูของไปจ่ายที่บ้าน เขาก็เลยทำระบบหลังบ้านเพื่อขายของโรบินสันเปิดไปแล้วนะครับโรบินสัน ซี โอ ที เอส แล้วก็มี เซ็นทรัลออนไลน์เปิดไปแล้วนะครับแล้วกำลังจะเขาซื้อหลายที่มากนะครับออฟฟิศเมทพวกนี้เขามองว่าคนในอนาคตมันจะไม่ออกไปไหน อยากซื้ออะไรไปซื้อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าสินค้าที่ซื้อออนไลน์คือสินค้าพิเศษ ปรากฏว่า สองปีที่แล้ว บริษัทอินเดียชื่อ Flipkart Flipkart ไอเนี่ยเป็นคนที่ผมทึ่งมากเลย คือมันไม่ขายอะไรเลยมันขายเหมือน โชห่วย ขายทุกอย่างมันโชห่วยแต่ขายออนไลน์ ปรากฏว่ามันขายไม้แค่ แค่หูข้าวสารน้ำปลา ข้อดีคือขายเสร็จไม่ต้องมารับไปส่งให้ จ่ายเงินออนไลน์ส่งของถึงที่บ้านทุกวันนี้โลตัสทำแล้วนะครับโลตัสขอนแก่นทำละโลตัสชลบุรีทำละคือไม่อยากมาซื้อน้ำปัญหาของคนซื้อน้ำจริงๆมันขนยาก ซื้อทุกอย่างในโลตัสแล้วมันจะนัดมาส่งตะเวนส่งตามบ้านนะครับอันนี้พวกพวกที่เป็นบริเวณใกล้เคียงทำอย่างนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวสินค้าออนไลน์ปัญหามี อย่างแรกคือเอาขึ้นเว็บแล้วขายไม่ได้ไม่มีคนรู้จัก ถ้าไม่มีโซเชียลลากคนมาซื้อจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้น ผมเพิ่งคุยกับDoctor Winyooไปเมื่อไม่นานนี่เองนะตอนนั้นผมเห็นเขาโพสต์เรื่องนี้แหละเกษตรอินทรีย์ผมสนใจมากว่าเอ้ยเอามาทำ Social Commerce กันไหม ไม่ต้องมีอะไรก็คือผมพยายามจะทำตลาดให้ผ่านกระปุกแล้วก็ รับเงินส่งของนะครับแล้วก็เวียนประมาณนี้นะครับ เอ่อ มีคำถามไหมครับ ผมเตรียมมาเยอะแต่ว่าคงไม่พูดดีกว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคต้นนี้มันช่างของมันนะครับปล่อยไปเอาสั้นๆง่ายๆสงสัยถามได้ครับ คนบ้านเดียวกัน
เอาครับ
พันในบางแสนสองแบบบ้านผมได้ ไปหาผาใหญ่บัวล่ำ
ขายบักม่วงได้บ่ในเว็บ
บุ เอออยากล่อง
ขาย
อยากล่องขนาดบักม่วงอยากล่องเพราะซุมือเมียซื้อ หมู่บ้านผมโพสต์เรื่อง ผมหมู่บ้านผ้าลูกลูกไปเทิม ไปร้านอยู่ชลบุรีซื้อว่าร้านมิสเตอร์แซบ เมียสร้างก้อยไข่มดแดง ร้อยห้าสิบบาท ว้าอยากผมคิดว่ากลับบ้านผมไปหาแย่ไข่มดแดงขายคุณด้วยเลยเนี่ยขึ้นหลังบ้านผมไม่ได้ปลา ตั้งใจว่ากลับบ้านพาลูกแย่ไข่มดแดงมาขายร้านนี่เหรอจานซ้ำเนี่ย แบนๆเนี่ยร้อยห้าสิบบาท ผมเห็นแล้วโอ้รับมาได้เลยบักม่วงผมอยากล่อง อยากล่อง คือผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องล่อง เกษตรกรญี่ปุ่นขึ้นด้วยไง เฮ็ดยังกับรวยขายยังคนคนซื้อ มันแน่สินค้าเอ่อผมพูดอย่างนี้ครับข้าวสารเนี่ยยาก มันราคาถูกน้ำหนักเยอะ ขนส่งแพง มะม่วงเนี่ยมีโอกาส มีโอกาส ผมเพิ่งสั่งผมเพิ่งบอกว่าเช้าเมียสั่งส้ม ส้มเขียวหวานห้ากิโลจากแม่ฮ่องสอน โอ้ ฟังแล้วจะเป็นลมคือโลกมันเปลี่ยนไปขนาดนี้คือมันมีคนทำสวนส้มที่แม่ฮ่องสอน โพสต์ในกลุ่ม อยากกินส้มอร่อยอร่อยเราก็ไม่รู้จักมันอร่อยไหมเมียก็ลองสั่งมันส่งเคอรี่มาหนึ่งวันถึงบ้านผม ค่าส้มสามร้อยบาทค่าขนส่ง แปดสิบห้าบาท อย่างเงี้ยมีโอกาสคนซื้อกิน ข้าวสารเนี่ยยากเพราะมันข้าวสารมัน น้ำหนักเยอะแล้วราคามันถูกไป กิโลอ่ะสักประมาณไม่กี่สิบบาทแล้วก็น้ำหนักเยอะไป มะม่วง ล็อตแรกออกเมื่อไหร่ครับ Dr.Winyoo
อืมไป
ล็อตแรกจะออกเมื่อไหร่ครับ
ปลายปีนี้
ปลายปีนะครับ มีอะไรก่อนนั้นไหม
อืม
เดือนสองเดือนที่จะออกได้เดือนสองเดือน
ผักสด
ผักสดโอ้โหส่งไม่ไหว
ฮะ
packing ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่น่าทัน
เออ
คือถ้าขายขอนแก่นได้แต่ว่าถ้าเกิดมาถึงกรุงเทพเราจะลำบาก
เอาพี่น้อง
มียังอยากขาย
ขึ้น มีหยังสิขายเอาตอนไหนเอา
มียังแน่
เอาเดี๋ยวเอาขึ้นขายเลยมือแรกเลยเนี่ยเอาคนแรกเลย
บักม่วงออกมาท่านบ่ครับปีนี้บ่ท่านบ่ ปีนี้ล่องกับทุเรียนบ่ไหวทุเรียนแต่วัดตัดต้องไปจีนวัด
เอายังสิเอาบกม่วงดิบไป
เออมะม่วงทิพย์เนี่ยมัน
เอาบกม่วงดิบเลยบกม่วงดิบเนี่ยมืออื่นก็ได้เลยแม่นปะ